วันนี้เราไปเที่ยวขึ้นเขานะ พาเด็กไปขึ้นเขา แต่ว่าเพราะว่ายังไม่เคยขึ้นทีนะ เห็นเขาว่าวิวสวย เดี๋ยวเราไปชมกันนะ นี่ระหว่างทางไป อยู่ไม่ไกลนะ นี่อยู่แถวหินลกช้าง ในข้างหน้านู้นเขาทางขึ้น เนี่ยทางขึ้น นี่ป้ายทางขึ้น ทางไปจะกันดารนักนิดนะ ถ้าใครพารถเก๋งนะจะขี่ยาก เนี่ยทางเดิน เด็กถอดเกือกกิ้วขึ้นไปเลย ทำไมว่าโกวินขึ้นไม่ได้นะครับบนนี้ ผมยังแม่นขึ้นเลย ถ้าพาโกวินใส่เกียร์โลขึ้นเลย หอบผม นู่นรถจอดด้านหลัง เส้นทางยังอีกไกล เดี๋ยวไปชมวิวด้านบนกันต่อเดี๋ยว ตอนนี้เราขึ้นมาลานจอดรถด้านบนนะ เดี๋ยวผมแม่นขึ้นมา แม่นขี่ขึ้นมา แล้วโกวินขี่ขึ้นมาให้นะ อันนี้ยังขึ้นไปอีกจุดก่อน ขึ้นไปจุดที่ว่าจุดชมวิวเขาลูกสูงนู้นต่อเดียว เนี่ยทางขึ้น ก็อยู่ไกลๆ มาเที่ยวได้นะครับทีนี้ เนี่ยขึ้นมา ยังไม่ถึงจุดนู้นทีนะ ยังไม่ถึงเขาอีกลูกนู้น เขาที่เรากำลังไป เห็นสายตาแป๊บๆ อยู่ด้านนู้นนะ หอบพี่น้อง แลวิว แลวิว นี่ก็มีคนกำลังมา ว่ากำลังจะไปไม่รู้ แลวิว อันนี้พาเด็กๆ มาเที่ยว เลยเนาะ นี่ขึ้นยังอยู่ชั้นนี่เลยนะ เดี๋ยวยังขึ้นไปเขาอีกลูกข้างนู้นต่อเดียว จะมีทางนะ ทางไป จะเดินไปทางนั้นต่อเดียว กับพักกันก่อนนะ จุดนู้นเขาขึ้นไปถึงเดี๋ยวก็มั่งกลับ เรายังพักก่อน เดี๋ยวพออะไรนะ เราเดินไปจุดเขาลูกไหนต่อเดียว เดี๋ยว เนี่ย แต่เราเดินไปเขาลูกนู้นนะ นู้นที่มีธงขาวๆ นวลนั่น เห็นเขาว่าเป็นหอพระนะ ผมไม่เคยเดินขึ้นไปทีพวกนั้นนะ นี่ซูมจากเขาลูกนี้นะ เราไปชมวิวกันต่อเดียว เห็นเขาว่าวิวสวย อยู่ด้านหลังนี่จะสวย เห็นเขาว่า นี่ ขนาดอยู่ตรงนี้ยังสวยเลยเนาะ หลายที่เราเล่นเม็ดนะครับตรงนี้ เนี่ยแหละก็ทางเดิน ทางเดิน นี่ จะเดินไปทางลูกนี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินลงแล้วก็เดินไต่ไปตามสายเชือกนี่นะ นี่นะครับ ทางเดินลง เห็นไหม เดินลงไป ไหนนี่ ทางเดินลงมา เออ ไปแต่เดียวก็หยิบ
เอาได้ไหมเบี้ยน้ำอ่ะ ใส่ เออหยิบมาเลย
ต่างเดินลง
เดี๋ยวว่าบิ้ม
ด้านหลัง เป็นป่านะครับช่องกลางนี้เป็นป่าเดินชมธรรมชาติ เนี่ยเดี๋ยวนี้
จะมีคนฟ้าคนนะ
ธรรมชาติ มีวิวช่องกลางทางให้เลยให้ชม ตัดไปทางเว้นตัวเดียว นี่เรามาถึงระหว่างทางแล้วนะครับยังเดินไม่ถึงนะ กลางทางจะมีแบบไข่แจกกันนี้เกือบรอดนะ อันนี้เรามั่งเดินอะไร ชมอยู่ตรงนี้กันแล้วชมอยู่ระหว่างทางนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปรอชมวิวจริงด้านบน ออบ
เขากดขึ้นมาแบบนี้
ทางเดิน เป็นป่าธรรมชาตินะครับใครชอบใช่เที่ยวใช่ธรรมชาติ มากับมาไม่ผิดหวัง ช่วงกลางทางจะมีแบบเป็นป่ากะเหวลึกแบบนี้นะเดี๋ยวผมอยู่คนนี้เนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว เนี่ยไปเนาะ เป็นเหวลึกทางปี เนี่ยเดินขึ้นมาถึงแล้วนะครับตอนนี้เห็นไหม เลยวิวเลยวิว วิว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  ไม่รู้ใครจุดผู แลวิวกันนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นห้องพระยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ได้ดีแลวิว วิว รอบติดเลยเลยด้านนี้ แลวิว แลวิวแลวิว
แต่ต่างขึ้นต่างลงกันตรงข้านต่างข้านนะ
วิวด้านหลัง แลวิวด้านหน้า อันนี้วิวด้านหน้า วิวสวยนะครับด้านหน้าก็
ลงแล้ว
ไม่ผิดหวังดีขึ้นมา